การมวยต้องการอะไร
ก็โอเคฮะขออนุญาตก่อนว่าโอเคเรารับเรื่องแล้วนี้แล้วก็ยินดีที่จะดำเนินการให้ผอมีอะไรเชิญนะอ่า
ครับผม
อ่าผอก็เรียกว่าเพิ่งมารับหน้าที่เมื่อไม่นานที่ผ่านมา
ครับใช่ครับใช่ครับไม่เป็นไรครับเพราะว่า
เจอเคสใหญ่เลย
กระบวนการกระบวนการที่เคยเคยเจอมาแล้วของของทั้งทั้งที่ผอปรเมศเคย
<laughs>
เคยดูแลนะครับก็
ครับ
มอบให้ทางท่านรองผอปรเมศนะครับเพราะว่าท่านค่อนข้างจะ เชี่ยวชาญรู้เรื่องของกฎกติกามารยาทอย่างดีเพราะว่า
ครับ
ไม่ไม่เป็นห่วงนะฮะไม่เป็นห่วงไม่ต้องเป็นห่วงครับ
ก็ไม่ต้องห่วงกันแล้วกันเนาะ
เพราะเรามีอนุกฎหมายอยู่ด้วยนะครับ
ใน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 ฐานะที่ท่านเป็น
นะครับ
เอ่อผอสำนักมวยคนใหม่ล่าสุดนะฮะมีนโยบาย ที่ที่ที่จะเอ่อทำเกี่ยวกับวงการมวยอย่างไรบ้างครับที่ที่สำคัญสำคัญนะ
อันนี้ผมประกาศไปแล้วนะครับผมประกาศไปแล้วแล้วก็
อ่า
แจ้งให้อนุกรรมการกับบอร์ดการกีฬารับทราบไปแล้วนะครับ
ครับผม ครับผม
เรียบร้อย
อ่าโอเคครับผมครับผมนะฮะอ่ะที่
ก็ ตอนนี้คือ
ครับผม
คนวงการมวยอะครับเขาต้องการ ผู้นำที่ติดดิน นะครับผู้นำที่ติดดินและล้วงลึกนะครับ
ครับผม
ถ้าผู้นำที่ติดดินและล้วงลึกเนี่ยมันสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ถ้าเรารอเรื่องเข้ามารอเรื่องเข้ามานะครับมันไม่มีหัวหน้าคณะคนไหนที่บ้าเหมือนผมมีผมคนเดียวที่วงการมวยที่บ้าเวลามีเรื่องเอาจริงเอาจังกับคนที่ผิดใช่ครับคนอื่นมีเรื่องนิดหน่อยเขาก็ปล่อยเลยปล่อยเลยเพราะอะไรเขากลัวโปรโมเตอร์ไม่จัด
อืม
นี่เขาถึงไม่กล้ามาแจ้งใช่ไหมมีคนบ้าอย่างผมนี่แหละที่กล้าเข้ามาแล้วผมพูดเลยว่า ผมอยากที่จะได้ผู้นำผมต้องการอยากได้ผู้นำที่ ผู้นำที่ติดดินล้วงลึก ล้วงลึกในสิ่งที่มันถูกต้อง
ครับ
ใช่ป่ะครับนี่นี่คือสิ่งที่คนวงการมวยต้องการเพราะวงการมวยตกต่ำมาไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปด ปีแล้วตั้งแต่กกทบอกให้มายื่นมายื่นมันถึงจะทำได้
อ่า เอาดิ
นี่คือเหตุผลของวงการมวยที่มันตกต่ำตกต่ำ
อืม
ใช่ไหมคนจัดโปรโมเตอร์เวทีจะทำอะไรก็ได้
อืม
ผมนึกบอกว่า วงการมวยจะเจริญได้ก็คือ นายสนามต้องเฉียบขาด เออไม้สนามนี้ต้องเฉียบขาดนะครับ อันนี้สำคัญที่สุด
อ่า
นายสนามถ้าไม่เฉียบขาด เวลาเขาผิดแล้วแค่พัก ไม่มีประโยชน์ ใช่ไหมกรรมการดีๆเยอะแยะ ผมบอกว่าคุณเก็บคนเก่าที่ไม่ดีไว้เวลาเด็กใหม่มันมามามันก็เรียนรู้สิ่งไม่ดีจากคนเก่า คุณไล่คนเก่าออกเพื่อเอาน้ำดีเข้ามาเดี๋ยวเด็กรุ่นใหม่เข้ามามันก็จะดีวงการเราก็จะดีขึ้น
ครับ
คุณเอาแต่คนไม่ดีไว้ผมพูดได้เลยว่า วงการนี้มันก็จะตกต่ำไปเรื่อยๆ
อ่า อ่าเฮียวันนี้เหตุผลที่มายื่นเหตุผลที่มายื่นหนังสือ
ก็มันผิดผิดล้านเปอร์เซ็นต์ไงฮะ
ถึง อ่า
ถ้ามันผิดไม่ล้านเปอร์เซ็นต์ผมมายื่นก็ไม่มีประโยชน์
ครับ
วันนี้ผมพูดเลยมันผิดล้านเปอร์เซ็นต์ผมถึงมายื่น ถ้าคุณคุณ หรือว่าผิดไม่เยอะ มันก็แก้ปัญหาแก้ตัวได้เหมือนเดิมแล้วกกทเขาถึงเรียกว่าเสือกระดาษ เพราะเสือกระดาษอะไรเพราะคุณคุณไม่ดำเนินการอะไรเลย ใช่ไหมคุณคุณคุณไม่ดำเนินกกทเป็นเสือกระดาษเพราะอะไรคุณคุณก็ไม่ทำเลยคุณคุณไม่ทำเลยเกรงใจคนโน้นเกรงใจคนนี้คนโน้นขอมาคนนี้ขอมา ใช่ไหมฮะ
ครับ
คืออย่างที่บอกเสือกระดาษคืออะไรก็นี่แหละ เพราะความเกรงใจกัน
ครับ
เขาถึงเรียกว่าเสือกระดาษ
อ่า
นะครับ
แล้วแล้วแล้ว อ่า คู่นี้เป็นไง
คู่นี้ครับ
อ่า
ถ้าถ้าผมเป็นกรรมการนะครับ ยอดเหล็กเพชรสี่สิบเก้าเพชรมหาชนสี่สิบเจ็ด
อืม
เพราะอะไร เพราะยอดเหล็กเพชรได้นับ แล้วก็ไม่ได้ว่าโดนยำแค่ออกว่าจะหมด ยกสาม เราไม่ได้เสียเปรียบเยอะนะยกสามไม่ได้เสียเปรียบเยอะนะ
อืม
ยกสี่เนี่ยโอเคเราเสียเปรียบแต่ว่าไม่ได้โดนยำนะแต่แค่ออกว่าจะหมดแต่ยกห้าเนี่ย ยกห้าเนี่ยเราได้
นาทีแรกนาทีแรก
คือยำเลยแหละเรียกว่ายำอ่ะเขาเขาไม่โต้เลย ใช่ไหมเพราะเด็กมันรู้เนี่ยว่าเฮ้ยหน้าเสือกูชนะแน่หน้าเสือกูชนะแน่มันก็เลยไม่ออกอาวุธ ใช่ป่ะล่ะมันก็คิดว่ามันเคยทำแบบนี้แล้วมันชนะเด็กมันก็เลยไม่ออกอาวุธ
ครับ
แล้วมันโดนทั้งเมาทั้งอะไรเมาไปสองชุดนะ
อืม
ผมพูดเลยว่า ยกยกห้า กับยกสามยกห้าชนะมากกว่ายกสาม ยกสองกับยกสี่
ครับ
ยกสองชนะมากกว่ายกสี่
อืม
แล้วมวยเนี่ย สามสี่เนี่ยให้ได้แค่แต้มบวกไม่ถึงสองแต้มแต่ยกสองนี่สองแต้มแน่นอน ถ้าตัดสินสี่ยกยังไงยอดเหล็กเพชรก็ยังชนะอยู่เพราะได้สองแต้มเต็ม
อืม
จริงไหมและยกห้าเนี่ยเราได้เปรียบเห็น แต้มถึงแต้มบวกด้วยซ้ำ
ครับ
เพราะว่าการชิงแชมป์คุณสามารถให้สองแต้มได้การชิงแชมป์ให้สองแต้มได้ยอดเหล็กเพชรคือยกห้าก็สามารถให้สองแต้มได้เหมือนกันถ้าคุณให้เพชรมหาชน ยกสี่สองแต้ม ยกห้าคุณก็ต้องให้ยอดเหล็กเพชรสองแต้มเหมือนกัน ใช่ไหมเราพูดกันตามหลัก ใช่ไหมเพราะว่ายกห้าชนะมากกว่ายกสี่
มันไม่มีครับมวยไม่โดนไม่ได้นับแต่สองแต้มมันเป็นไปไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ คือการชิงแชมป์เขาเขาให้ได้การชิงแชมป์ไม่ได้คุณไปดูเลยว่ายกสี่เพชรมหาชนได้สองแต้ม ก็พี่ ทิศแฝดแกยังตกใจเลยเฮ้ยยกสี่มึงให้มาได้ไงว่าสองแต้ม นี่คือปัญหา ยกสี่คุณให้สองแต้ม
และคะแนนในแต่ละยกแต่ละยกเนี่ยเอียเอียได้รู้แล้วใช่ไหมที่ผ่านมาอย่างยกหนึ่งเขาให้ยังไงยกสอง
ใช่ใช่ใช่ครับ
ยกสามให้ยังไงยกสี่ให้ยังไงอ่า
ใช่ ใช่เพราะว่าผมคุยกับพี่แฝดพี่แฝดตกใจก็เห็นยกสี่เฮ้ยมึงให้สองแต้มได้ไงวะ
อืม อืม
ยกสี่มันให้สองแต้ม
จริงเหรอ
แล้วยกเออ
มวยไม่ได้นับแปดนะนะ
ใช่มันได้สองแต้ม
อ่ะ
ยกสี่มันได้สองแต้มนะ
ในในในกติกามวยตามพรบมวย
มันไม่มีนะครับในกติกาเขาไม่ได้เขียนไว้นะ
มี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 ครับถ้าการชิงแชมป์ ถ้าการชิงแชมป์ให้สองแต้มได้ เพราะว่าผมผมผมอะถามแล้วผมก็เถียงกับเพื่อนคุณเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แต่การชิงแชมป์กรรมการมีสิทธิ์ให้ได้
อืม
จริงจริง
มันก็แปลกอยู่นะ
จริงจริงการชิงแชมป์มีสิทธิ์ให้ได้ก็ผมก็เถียงแบบแจ๊ดเถียงแบบนี้เหมือนกันเถียง แต่เรามองว่าเฮ้ยเฮ้ยคุณให้ได้ไงสองแต้มเพราะว่าผมคุยกับทิศแฝดทิศแฝดยังตกใจเลย
อืม
ใช่เพราะมีปัญหาผมก็ต้องคุยกับคุณนู้นนี้อะไรยังไงไงเงี้ย
อืม
ใช่ไหมคือปัญหาอย่างที่ผมบอกว่ามวยครั้งเนี้ยแม่งโคตรหยาบ
อืม
การตัดสินที่หยาบมาก ใช่ไหมวงการมวยไทยอย่างที่บอกว่า อันไหนน้ำเสียเราต้องดันออกน้ำเสียต้องดันออกเอาน้ำดีเข้ามา เพราะเด็กรุ่นใหม่น่ะถ้ามันมีครูบาอาจารย์ที่ดีมันก็จะเป็นคนดีของสังคมและพัฒนาสังคมได้ แต่ถ้ามันได้ครูบาอาจารย์ที่เลว มันก็จะเลวตามครูบาอาจารย์ สังคมเรามันก็เสื่อมไปเรื่อยๆนะครับผมถึงบอกว่าเราอยากได้ผอ.การกีฬาคนใหม่ก็คือ
ครับ
คนที่ติดดิน เราอยู่ได้
ครับ
นะครับแต่ถ้าเขาไม่ติดดินเขารอรับเงินเดือนอย่างเดียว กูจะเป็นลม
อ่าอ่าวันนี้ได้ยื่นได้ยื่นกับกกทแล้วลำดับขั้นตอนต่อไป
ใช่ไหม
step ต่อไปเฮียจะ
ก็ สเต็ปอ้อมน้อยครับวันพฤหัสนะครับตอนเที่ยงนะครับอ้อมน้อย เรา
ไปยื่นหนังสืออีกไปยื่นหนังสืออีก
นี่ครับ นี่หนังสือยื่นหนังสืออีกครับ
ถึงถึงคุณเถลิง
ครับผม
เป้าหมายเพื่อเพื่อเพื่ออะไรฮะเพื่อให้ปลด
ไม่ใช่เพื่อปลด ให้เขาออกมาทำงานกัน เพราะเวลามีปัญหามีปัญหาต้องออกมาทำงานกันครับ ใช่ไหมครับเราคนของประชาชน เวลาประชาชนเดือดร้อน เราต้องออกมาช่วยประชาชนเราเป็นคนของวงการมวยเวลามีปัญหาเราก็ต้องออกมาช่วยวงการมวย
เฮตีเฮตีครับ
ใช่ไหมครับเพราะเราเป็นผู้ใหญ่
ครับขอสอบถามเมื่อเมื่อสักครู่นี้ท่านผอเขาบอกว่าเอ่อถ้าถ้าถ้าพิสูจน์แล้วตรวจสอบแล้วมีความผิดจริงก็จะมีบทลงโทษในส่วนของการให้พักใบอนุญาต หรืออาจจะยึดใบอนุญาต ทีนี้เนี่ยกฎหมายมวยมันมีมาตั้งแต่ปี สี่สิบสอง แล้ว การดำเนินคดีอาญาของการกระทำความผิดแบบนี้มันมันควรจะดำเนินการต่อไหมในมุมของเฮียตี๋
ก็คืออย่างที่ผม
อันนี้มันบทลงโทษในมุมของกกทครับ
ไม่ ไม่ใช่คือคืออย่างที่ผมบอกอะผมไม่มีความรู้เรื่องข้อกฎหมาย
ครับ
เพราะผมโตมาแบบพวกชาวบ้านชาวบ้านลูกทุ่งลูกทุ่ง
ครับ
ผมไม่รู้เรื่องข้อกฎหมายเลยผมรู้แค่ว่าคนไหนผิดใครไหนถูกนี่คือผมรู้ของเรื่องของวิถีชาวบ้านแต่เรื่องข้อกฎหมายเนี่ยผมจะไม่นั่น
อืม เพราะว่า เพราะถ้ามันมันตรวจสอบแล้วมีการมีความผิดตามพรบมวยนั่นหมายถึงผิดกฎหมายมวยนะครับ ถ้าผิดกฎหมายมันก็ต้องดำเนินคดี
ครับ
แต่ทีนี้ที่ผ่านมามันไม่มี
ก็นี่ไง
แจ้งความได้ไหม
การดำเนินคดีเพราะว่าไม่มีผู้เสียหาย
ก็นี่ไง ก็นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวผม
เฮียตี๋จะดำเนินการขั้นนี้ต่อไปหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็แจ้งความต่อครับ
อ่าโอเคครับผม
ก็คือเรารอขั้นตอนก่อนแล้วเราก็แจ้งต่อต่อ
รอรอข้อสรุป
อืม
จากกกต
ใช่ไหมเพราะอย่างที่บอกไปว่า มวยทีเด็ดเก้าเก้ามึงหิ้วทุกเวทีเลย ใช่ไหมอยู่ อยู่ลุมพินีกูก็โดนหิ้ว
อ่า
เพชรพะงัน วันนั้นก็โดนหิ้ว
อ่า
อ่าวันนี้ก็โดนหิ้วอีกแต่ผมเตือน เอฟ ซี ตลอดเลยว่าอย่าเล่นมวยผมเลยครับเพราะอะไรผมไม่อยากเขาเสียตังค์ผมไม่ได้ประชดประชันใคร เพราะผมรู้ดีว่าสิ่งที่ผมพูดไปสิ่งที่ผมทำไปจะทำให้ เอฟ ซี หรือคนที่รักเราเนี่ยเล่นมวยมวยเราจะต่อยชนะยากหรือเวลาเล่นมวยโอกาสชนะมันยากมากเลยเตือน เอฟ ซี ตลอดว่าอย่าเล่นมวยผม
ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยอีกหนึ่ง
ครับผมครับผม
step
ก็อย่างที่บอกว่าเอาน้ำเสียออกจากวงการมวยครับ
อืม
อันนี้สำคัญที่สุดนะครับ
คือหมายถึงว่ากรรมการชุดนี้ต้องอยู่ไม่ได้อ่ะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ชุดครับมันก็แค่ตัวบุคคล
อ่า
ใครผิดก็ว่าไปตามผิด
ก็คือหมายถึงว่าเนี่ยคนที่ทำหน้าที่ในวันนั้นอ่ะความหมายของผมเนี่ย
ใครผิดก็ว่าไปตามผิดครับแต่ไอคนที่ให้เสมอผมจำได้
อ่า อ่า
แล้วผมเห็นปุ๊บโอ้โหบอกแม่งหยาบชิบหายเลยเพราะเราได้แค่ใส่หัว ถ้าผมอยู่ในเวทีผมขึ้นเวทีแน่นอน
ไม่ไม่ตอนที่เอาเอาที่แบบว่ายังไม่ประกาศผลนะต่อยเสร็จยังไม่ประกาศผลนะ
ต่อยเสร็จนะ เฮ้ย แบเบอร์ชนะแบเบอร์โลกมวยอย่างนี้แม่ง
เฮียเฮียคิดไว้ในใจแบบนั้น
ถ้าผมอยู่ในเวที ไม่ใช่
ขึ้นเวทีอีก
ไม่ได้ขึ้นเวที
ที่อยู่ใน
ถ้าผมอยู่ในเวทีผมต้องต่อละไอ้ไอ้
ยอดเหล็กเพชร
ยอดเหล็กเพชรอะ
แปด
ร้อยละบาทแน่นอน ผมต้องดันไปถึงราคาร้อยละบาท เพราะอะไรมวยเราชนะเห็น
จะน่าเห็น
ใช่ปะล่ะต่างคนต่างเต้นเนี่ยต้องร้อยละบาท
อืม
ไม่ใช่มึงมาไหลสามรองเสมอขอสองรอง
อืม
เหมือเหมือน้ำเงินเนี่ยเนี่ยมันไม่ใช่
ใช่
ไอ้ไอ้ราคาเนี่ยถึงมองว่าคุณทุจริตกัน
อ่า
มวยต่อกันสิบห้าหนึ่งอยู่ดี ไหลปุ๊บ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 ลงมาแล้วคุณชูกันแต่ถ้าผมอยู่ในเวทีเหรอยอดเหล็กเพชรต้องต่อร้อยละบาทแน่นอน
อ่า อ่ะคะแนนแรกประกาศออกมาสี่เจ็ดสี่แปดใช่ไหม
เราก็มองมวยแพ้
เอียก็ยังมองไม่แพ้เหลืออีกสองเสียงเพราะคะแนนที่สองเนี่ยสี่แปดสี่แปด
ไม่แพ้
เสมอ
ก็กูก็กูก็เสมออยู่แล้ว
ใช่ไหม
เสมอเสียงที่สาม
อ่า
เสียงที่สามมาไอ้เฮียแม่งไอ้ชาตินรกชัดๆ
ยังไงก็สี่แปดสี่เจ็ด
อ่า อ่า แล้วหลังจากที่พอมวยต่อยเสร็จเฮียได้รับโทรศัพท์ใครบ้าง
คนแรกเลยเหรอ
พูดคุยกับใครอ่าที่มา
คนแรกเลยคือพี่หมาย
อ่า
พี่หมายบอกแพ้ได้ไงเขาบอก ก็ลูกพี่ทำไงได้อะมวยมาซ้อมกับผมก็ต้องทำใจอะครับเพราะกรรมการเกลียดผมทั้งประเทศครับ
อืม ใช่ไหม
<laughs> ใช่
ก็ประมาณนั้นแล้ว ถ้าที่เฮียได้พูดคุยกับเอาคนในวงการมวยนะ
ครับ
อ่าคนดังๆเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยเขาที่เขาคุยกับเฮียเป็นไงบ้าง
ก็ทุกทุกคนน่ะ
อ่า
ทุกคนให้คือบอก บอกตีมึงทำมวยไม่ได้เลิกเถอะแม่งทำไปเขาก็โกง
อืม
แม่งมึงชนะขนาดนี้ก็ยังไม่ให้มึง นะไอ้มึงอ่ะไม่ลำบากหรอกแต่คนที่ตามเล่นมวยมึงอะลำบากมึงเลิกทำมวยไปเถอะ
อืม
แล้วแล้วเฮียคิดจะเลิกไหมครับพอได้ยินแบบนี้
เขาบอกเงี้ย ไม่ผมเหรอ
ครับ
ผมคนบ้าครับไม่ใช่คนดีครับสู้แม่งอยู่แล้ว ใช่ไหมมึงมึง
อ่า
มึงล่อกูได้ไม่เป็นไรแต่วันไหนที่มึงพลาดมากูล่อมึงเต็มกราฟเหมือนกัน
อืม
เพราะเพราะพูดเลยว่าพวกมึงแดกกูไม่ได้หรอกเพราะกูดูได้เปรียบกูก็เล่นดูเสียเปรียบกูก็ไม่เล่นหรอกแดกกูไม่ได้แน่นอน
อืม อ่ะ ช่วงท้ายแล้วยังมีอะไรจะพูดคุยกับอ่าเรียกว่าแฟนเพจแฟนมวย เอฟ ซี อะไรทั้งของเฮียทั้งของคนวงการมวยตอนนี้ผมเชื่อว่าติดตามเฮียเยอะมาก
ก็ก็ปัญหาอย่างที่บอกไปว่า เราควรสนับสนุนคนดีนะครับแล้วมีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวนี้ เราไม่ต้องพึ่งนักข่าวเราไม่ต้องพึ่งช่องทีวี เรามีโทรศัพท์เราเป็นเราเป็นสื่อมวลชนด้วยตัวเองทุกคนนะพยายามช่วยกันสิ่งที่ดีๆเราควรจะส่งเสริมสนับสนุนเขานะครับสิ่งที่มันเลวร้ายเราพยายามผลักออกจากวงการเรานะครับทำให้วงการเรามันดีขึ้น ตอนนี้วงการมวยขาดอะไร วงการมวยขาดเวทีมาตรฐานที่มีทำเลที่ดี ถ้าเวถ้าวงการมวย นะครับ มีเวทีมาตรฐาน และมีทำเลที่ดีๆมีคนต่างชาติเข้ามาเยอะๆค่าตัวมวยสูงๆโปรโมเตอร์จัดแล้วมีกำไร โปรโมเตอร์ไม่ออกไม่กล้าออกนอกแถวแน่นอน นะครับ
เฮียมีแผนจะหาทำเลดีๆสร้างเวทีเองไหมครับ
ผมผมไม่มีปัญญาขนาดนั้นครับ ต้องยอมรับไม่มีปัญญาแต่เราต้องให้ให้ภาครัฐมาช่วย ใช่ไหมฮะเพราะว่าทุกอย่างมันขึ้นกับภาครัฐ ทุกแขนงทุกอาชีพถ้ารัฐบาลสนับสนุนเจริญเพราะทุกอย่าง ผลิตได้จำหน่ายได้ ใช่ไหม อาชีพเกษตรกรผลิตได้จำหน่ายได้ ใช่ไหมอย่างข้าวคุณปลูกได้เอาคุณขายได้เพียงละหมื่นสองหมื่นสามคุณก็อยู่ได้ ใช่ไหมถ้ารัฐสนับสนุนทุกอย่างมันดีขึ้นแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมวยเรื่องของกีฬาใช่ไหมไม่ต้องดูอะไรผมมาผมมากกทเนี่ยผมตกใจเลย โอ้ยมันมันเจริญจังเลย โอ้ผมหูแม่งโคตรใหญ่เลยตึกขึ้นมาสูงมากเลยแต่ทำไมวงการกีฬาตกต่ำ ผมตกใจนะ แม่งเอาเงินมาทำแต่หน้าตาของตัวเอง แต่หน้าตาของประเทศทำไมไม่ทำกัน นี่แหละนี่นี่คือระบบข้าราชการไทย และคุณบอกให้เรามาแจ้งความแจ้งความแจ้งทำไม ถามว่าน้องไข่เน่าอ่ะมีใครไปแจ้งความไหม รู้จักน้องไข่เน่าไหม มีใครไปแจ้งความไหมทำไมตำรวจเขาไม่จับเองล่ะ ใช่ไหมคุณเป็นกกท ในเมื่อนักมวยหรือกรรมการมีความผิดคุณต้องออกไปดำเนินการเอง ใช่ไหมน้องไข่เน่ามีใครไปแจ้งความ ไม่มีกูชอบดูจะไปหาคนเอากัน ใช่ไหมไม่มีใครไม่มีใครไปแจ้งความเลยแต่กกทบอกต้องมีคนมาแจ้งมาแจ้ง กูมาแจ้งความกูมาแจ้งกกทโปรโมเตอร์ก็ไม่จัดมวยกูอีกกรรมการก็เกลียดกูอีก ใช่ไหม
อ่ะเอาเมื่อกี้ก็รับเรื่องแล้วแล้วนี่เดี๋ยวแฟนมวย เอฟ ซี แฟนมวยที่ดูมวยทั่วประเทศอ่ะทุกวันนี้แล้วเดี๋ยวสัปดาห์นี้ก็มาอีกหลายๆช่องอ่ะ
ก็ ก็ฝาก ทุกวันนี้นะครับเล่นมวยเล่นตามหน้าเสือนะครับอย่าไปดูมวยนะครับถ้าดูมวยเสียตังค์นะครับ เล่นตามหน้าเสืออย่างเดียวนะครับที่สำคัญที่สุดเลยครับ
อ่ะ อ่ะ
ก็เป็นห่วงทุกๆคนนะครับขอบคุณครับ